สื่อการสอนวิชาฟิสิกส์ด้วยเทคโนโลยี Augmented Reality หรือ AR หัวข้อเรื่อง การสร้างแม่เหล็กด้วยขดลวด Magnetization by Coil รูปแบบการบรรยายให้ความรู้บวกปฏิสัมพันธ์กับ AR วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้นักเรียนเข้าใจกระบวนการสร้างสนามแม่เหล็กด้วยขดลวดโซลีนอยด์และปฏิสัมพันธ์กับวัตถุแม่เหล็ก เช่น เหล็ก และแม่เหล็กถาวร สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างสนามแม่เหล็กด้วยขดลวด หรือ Magnetization by Coil กันค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้ประกอบด้วย แหล่งจ่ายไฟ DC สวิตช์ ขดลวดหรือโซลีนอยด์ ขั้วเหนือของแม่เหล็กถาวร ขั้วใต้ของแม่เหล็กถาวร และเหล็กค่ะ ขั้นแรกเราต้องต่อวงจรโดยเชื่อมแหล่งจ่ายไฟ DC เข้ากับขดลวดผ่านสวิตช์ เมื่อเราปิดสวิตช์ กระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านขดลวดและสร้างสนามแม่เหล็กขึ้นรอบๆขดลวด ลองนำขั้วเหนือของแม่เหล็กถาวรเข้ามาใกล้ขดลวด สนามแม่เหล็กที่สร้างขึ้นจะทำปฏิกิริยากับแม่เหล็กถาวร เมื่อเรานำเหล็กเข้ามาใกล้ขดลวดที่กำลังทำงาน เหล็กจะถูกทำให้เป็นแม่เหล็กชั่วคราว ลองนำขั้วใต้ของแม่เหล็กถาวรเข้ามาใกล้ขดลวด สนามแม่เหล็กที่สร้างขึ้นจะทำปฏิกิริยากับแม่เหล็กถาวรอย่างไร วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างสนามแม่เหล็กด้วยขดลวด และปฏิกิริยาระหว่างสนามแม่เหล็กกับวัตถุแม่เหล็ก เช่น แม่เหล็กถาวรและเหล็ก ขอบคุณค่ะ